ไปงานหัวตะมา
บ่ค่ะ ไปหาหัวที่ยื่นก็บ่เห็นหนูเลยกลับมาพี่
มื้อนี้ไปทางพี่ทางห้วยเม็กพี่
บ่ค่ะ โอ้ย หนูไปผิดทางตอนนี้ อันเลขซองมาไปของเฮีย
เลขซองทันได้มาไง
เพิ่นว่าจังได๋ เว้าให้
เพิ่นว่า
ฟังแหน่
มันทันได้มา จักเสียจังใดเพิ่นว่า
ค่ะ
สุเทียมมันก็เคยมาอยู่ แต่งวดนี้มันยังทันได้มา เพิ่นก็มีเว้าว่าปัญหาว่ามี เขาอยากขึ้นค่าซอง
อ้าว
ซุ่มสิเอา ปกติมัน 50,000 เนาะ
ค่ะ
บัดนี้เขาอยากได้ 100,000 ว่าซั่น บัดนี้ก็เขาก็เลยหาคนใส่อยู่ ก็เลยทันได้ออกมา เขาเลยว่าจังซี่
เก่งราคาตินี่
แม่น ว่ามันหลายโพด 100,000 ก็หาหมู่ใส่อยู่ ผู้หนึ่งก็อยากได้ ผู้หนึ่งก็บ่อยากได้ ก็เลยทันตกลงกันว่าสิเอาหรือบ่เอา ซุ่มเขาเจ้าเห็นผู้เอามา เสียเฮาบ่ได้เสียดอก
อ๋อ ผู้ที่เอามาตกลงกันบ่ทันได้
แม่น
อ้าตึกขึ้น
มันก็เลยจักสิมาบ่มา ก็ความมั่นใจก็เลยบ่มีบัด
แม่ จาก 50,000 กลายเป็นแสน
แม่น
ป๊าด คือขึ้นหลายแท้ ครึ่งต่อครึ่งโลด
ยังว่าน่ะ เขาเจ้าเว้าเด้
จ้า แม่นอยู่ เขาเจ้าเว้า
เออ เขาเจ้าเว้า เฮาก็เว้าไปตามเขาเจ้าเนาะ
แม่น เขาเจ้าเว้ามา เฮียก็เว้าตามเขาเจ้าเว้า
แม่นเว้าตามเขาเจ้า มันสิเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จจังได๋ เฮาก็บ่ฮู้เหมือนกันนะ จ้า เขาเจ้าเว้าสู่เฮาฟังเนาะ
แต่ว่า
เฮาก็เว้าไปตามเขาเจ้าเว้า
ค่ะ เพิ่นว่าคันเพิ่นได้มาเพิ่นก็สิให้คือเก่า
แม่น คันได้มาก็ให้คือเก่า
คันสมมุติเนาะ อันนี้เป็นภาพสมมุติเด้อ คันเด็กน้อยเล่นกันเนาะ คันแม่นนั่นได้มาแต่เช้านี่เฮียก็สิให้นนทิยามาถ่ายคลิปบ่
ให้ถ่าย
ค่ะ
พ่อมื้ออื่นบ่ได้ไปหยังมื้ออื่น
อ๋อ มื้ออื่นเฮียบ่ได้ไปเฮ็ดงาน
แม่น คันวันศีลบ่ได้ไป
เอาบ่ได้ไปก็สิพอดีเนาะ
อยู่เฮียน
ก็สิมาถ่าแต่เช้าหาได้เนาะ
แม่น ซุ่มไปกู้มันเขาก็สิไปกู้มัน แต่ของก็สิอยู่เฮียน
ค่ะ
บ่ได้ไป
เพื่อได้ก็สิปล่อยลงแต่เช้าแม่นบ่เฮีย
แม่น
ให้ถ่ายคลิปแต่เช้าเลย
ได้มาก็สิบอกคือเก่าล่ะ บ่แพงไว้ดอก
ค่ะ ค่ะ อันคือได้ยินข่าวว่า เลขพระอีหยังก่อ เฮียได้ยินนำเพิ่นบ่ เลขพระ
ได้ยินอยู่ เลขพระก็ว่าถืกมาสองงวดแล้วล่ะ เขาเจ้าได้มาก็ได้มาอยู่
พระมาแต่ทางใดคะ
เลขพระก็บ่สอเขาเจ้าดอก เขาเจ้าว่าถืกมาสองงวดแล้ว
ถืกมาสองงวดนี่ถืกบนหรือถืกล่าง
ถืกบน
บ่ค่ะ
แม่น
ออกตัวตรงหรือตัวกลับ
ออกตรงเนาะ
ออกตรงเลย
แม่น
เลขเพิ่นเป็นเลขสองตัวหรือสามตัว
เลขมีหลายคู่อยู่ดี เขาเจ้าบอกมีสี่คู่นี่
บ่ค่ะ เฮียจำได้บ่
จำได้อยู่
มีหยังแน่ค่ะ
มี 06
06
07
07
03
03
37ตัวถ่ายหมู่
37 สี่คู่
แม่น
ส่วนมากออกบน
แม่น
บ่เคยออกล่างบ่
ส่วนมากเขาว่าสิออกบน เต้าออกมานี่
ออกยามใดนี่ตรงๆเลยบ่เนี่ย
แม่นออกตรงๆ
เป็นเลขพระเนาะ
แม่นเขาว่า พระบอกว่างวดนี้มาหลักศูนย์แน่นอน
หลักศูนย์
แม่น 100% นะ
เพิ่นมั่นใจหลักศูนย์
แม่น
แล้วก็เอามาส่งค่ะ ใครเห็นที่หนึ่งมา ใครเห็นที่สองมา ใครเห็นที่สามมา
คันบ่มีเราตัวนี้ก็ว่าไปซื้อลองเบิ่ง คันมันบ่ได้มา
คันบ่ได้เลขซองเนาะ
แม่น
โอ้ย สัมพ่อแม่นหนูหวานคือซ่า เพิ่นเก่งราคาเนาะ
เขาเจ้าว่าเว้าสู่ฟังว่าจั่งซั่นนะ
จ้า เพิ่นเว้ามากก็เว้าตามเพิ่นเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อ เลข
กันในของเน้นก็เน้น 03 เนี่ย อ๋อ จะยังบ่ได้ถามเขาว่าเขาเน้นตัวใด
มัก 03 แสดงว่างวดที่ผ่านมานี่เข้า 59 มันบ่
แม่น แม่น
อ๋อ เข้ามาสองงวดแล้ว ส่วนมากเข้าบน เข้าตรงๆ บ่ได้เข้าตกกลับ
แม่น เข้า 68 นะครับ 59
เข้า 68 แล้วก็เข้า 59 แม่น บ่ได้กลับเลย อ้าว พี่น้อง เฮียเพิ่นว่าเข้าสองงวดแล้ว เข้าตรงๆ อันนี้เลขพระเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นเลขซองนะคะ เข้าตรงๆ บ่ได้เข้ากลับ ส่วนมากเข้าบน บ่ได้เข้าล่างนะคะ ถ้าผู้ใดซื้อนี่ก็ดีเด้อเนาะ สำหรับคนทุนน้อย ซื้อเลยบ่ต้องกลับเนาะ
แม่น บ่ต้องกลับ
บนอย่างเดียว
ซื้อบนอย่างเดียวเลย ตัวละ 100 ตัว 100 400 ก็จบ
<laughs> 400 จบเนาะ
ซื้อหลายบ่หลาย
แล้วว่า
คันมันบ่ถืก คัน
จังบ่ได้ลงทุนหลายเนาะ บนอย่างเดียว ไม่ต้องกลับอีก แต่ว่าตอนเช้านนทิยาสิมาอยู่เด้ เพราะว่า
มาก็มาตัวเสีย เพิ่นโทรมา เพิ่นกะอาจสิมี คันมันมานี่เพิ่นเลยโทรมานี่ฮอดเที่ยงพุ้นล่ะ อาจสิโทรมาถามเอาก็ได้ว่าเข้าบ่เข้า
บ่
แม่น มื้อก็สิเอาโทรศัพท์ไปเนี่ย หมู่ยายตันกูมันให้โทรศัพท์สิอยู่นี่
ตามได้จนฮอดเที่ยงแล้วเนาะ
แม่น
ถ้าเลยเที่ยงไปนี่บ่เห็นลงคลิปแสดงว่าบ่ได้แม่นบ่
แม่น
เอาให้มั่นใจเลยพี่น้องเอฟซีฟังเด้อค่ะเด้อ ตั้งเช้าจนฮอดเที่ยง ถ้ารอเบิ่ง ถ้ายังบ่เห็นลงคลิปเลยเที่ยงไปแสดงว่าบ่ได้เลขซองนะคะเด้อ เฮียโกเพิ่นก็ยืนยันแล้วนะคะ เพิ่นก็จะตามให้คือเก่า เพราะว่ามื้ออื่นนี่เฮียบ่ได้ไปทำงานนะคะ จะไปแต่แม่บ้าน แม่บ้านจะพาคนงานไปกู้มันนะคะ แต่ว่าเพิ่นว่าเลขซองก็บ่ทันมา แต่ว่าเอาเลขพระไปก่อนนะคะ เลขพระก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะ พระเพิ่นบอกว่ามั่นใจเลขงวดนี้ 0 หลัก 10 นะคะ ซื้อโดยที่บ่ต้องกลับ เข้ามาแล้วสองงวดนะคะ งวดแรกก็เข้า 68 งวดที่ผ่านมาเข้า 59 งวดนี้เพิ่นก็ให้ 06 07 03 37 นะคะ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 นี่นะคะ แต่ว่าเฮียเพิ่นว่าเพิ่นชอบส่วนโตเพิ่น เพิ่นมัก 03 นะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้ค่ะ เหตุผลคือหยังคือมัก 03
ก็เพราะว่าเลขติดเขาเจ้ามี 0แล้วก็มี 3
บ่ค่ะ เฮียแล้วจับใส่กันเลย
เลขคนนี้เจอก็มี 3 เลขคนนี้ คุยสายก็มี 3 มี 0
อ๋อ เฮียเลยจับใส่กัน
ว่าเลขเขาเจ้ามันก็แน่อยู่ แต่มันสิเป็นเลขติดนี่ไง
จ้า
คันบ่มีของเขาเจ้าจังซี่มันก็บ่ค่อยออกจังซี่นะ
มันมีที่มาที่ไป
แม่น เขาเจ้าสิมี 3 กับ 5
ก็เลยจับใส่กัน
แม่น เลขเขาเจ้ามี 3 กับ 5 ติด
วันนี้มี 3 กับ 5
แม่น
แต่ว่าอันนี้เลขพระ
มันบ่มี
บ่มี
มันบ่มี 5 แหม
บ่มี 5 เนี่ยนี่มีแต่ 3
แม่น เฮาก็ซื้อ
แต่ว่าเพิ่นให้หลัก 10 มาคือ 0
แม่น ให้หลัก 10 มา มันก็คือยัง 0 จังซี่ มันก็มีแต่ 03 เท่านั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
มันเข้าบ่ มันเข้า คำว่า 0 5 สิมันก็บ่มี 5 แหม
เออ
ของพระมันบ่หั่น
จ้า บ่มีค่ะ
คือเฮาก็เลยตัดไปซื้อ 03 เท่า
นะคะ นนทิยาจะให้เบิ่งรอบสุดท้ายแล้วค่ะเด้อ เลขพระนะคะ เลขซองบ่ทันมา เอาเลขพระไปก่อนนะคะ เลขพระเพิ่นให้ 0 หลัก 10 03 06 07 03 37 นะคะ แต่ว่าเฮียเพิ่นมัก 03 นนทิยาก็เลยขีดเส้นใต้ไว้นะคะ บ่ต้องกลับ เพิ่นว่าบนอย่างเดียว สองงวดผ่านมานี่ออกบนอย่างเดียวนะคะ ออกตรงๆ บ่ได้ออกตกกลับนะคะ นะคะ อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี่นะคะ เป็นบ่เป็นใช่บ่ใช่ เฮาก็ค่อยมาติดตามนำกัน นนทิยาสิทวนอีกรอบเด้อค่ะเด้อ พรุ่งนี้นะคะ ตั้งแต่เช้าไปถึงเที่ยง ถ้าเลขมานนทิยาก็สิลงคลิปให้เบิ่งนำกันนะคะ เลขซองละ 50,000 ถ้ารอจนฮอดเที่ยงบ่เห็นมาแสดงว่าบ่มานะคะเด้อ บ่เห็นลงคลิปแสดงว่าบ่มีแม่นบ่เฮีย
แม่นแม่น
รอฮอดเที่ยง กำหนดฮอดเที่ยงเนาะ มื้ออื่นนี่เนาะ ถ้าบ่เห็นลงคลิปแสดงว่าบ่มา จบเกมเลยเนาะ เพราะว่าเพิ่นตกลง แสดงว่าเพิ่นตกลงราคากันบ่ได้
แม่น แม่น ตกลงราคากันบ่ได้
เพิ่นอยากได้จาก 50,000 กระโดดเป็นแสน ครึ่งต่อครึ่งหมดเนาะ เลขหางเดียวสองหาง เพราะว่าเนาะ ตั้งหกคู่
มันก็หลายคู่เนาะ
หลายคู่
แต่เลขสองคู่ที่ราคาแพงมันก็สวยอยู่ดิ
ค่ะ
อันนี้มันก็หลายคู่เนาะ
ค่ะ
หลายคู่เฮาถึงว่าลงทุนดีหลายมัน
แม่น
ไปดูนี่
ตามนั่นล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย เฮียเพิ่นว่าเลขหลายคู่ คันเพิ่นตกลงราคากันได้ก็ก่อนเที่ยงปล่อยลงให้เลยค่ะ มาแต่เช้าก็ปล่อยลงไว้ ถ้าบ่ได้
เขาเจ้าโทรมาบอกตอนไหนก็สิลงตอนนั้นล่ะ
ค่ะ ถ้าบ่ได้ก็บ่เห็นลง ก็แสดงว่าบ่ได้นะเฮียเนาะ
บ่ได้แพงดอก
นะคะ
ว่าจะได้ แม่นอยากให้พี่น้องถืก
เนาะ เฮียเนาะ เอา รู้สึกว่าหน้าซื่นหน้าบานดีขึ้นแล้ว มันบ่ได้กินยานี่
เรื่องก็ไข้อยู่ ไข้ขึ้นอยู่
ครูเพิ่นเอาให้มาเพิ่นก็สิดีใจเนาะ เพิ่นเบิ่งคลิปอยู่
ไข้ว่ามันไข้ขึ้น
บ่ค่ะ เนี่ยเพิ่นว่ากินยาที่เอฟซีส่งมาให้ก็ดีขึ้นแล้วเนาะ หน้าใสกว่าเก่า มีสีมีสันขึ้น ดีใจนำเด้อค่ะเด้อ นนทิยาสิสรุปเลยนะคะ คลิปนี้เป็นเลขของพระเด้อค่ะ บ่แม่นเลขซอง เลขซองบ่ทันมา เอาเลขพระไปแทนนะคะ 06 07 03 37 หลักศูนย์ หลักเพิ่นให้ 10 ให้ศูนย์หลัก 10 นะคะ ให้หลักศูนย์มา บ่ต้องกลับ บนอย่างเดียวนะคะ โชคๆ หมานๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่ รถหลาย พากันย่างไปรอบลูก
พ่อว่า